ได้เอาเขามือ ยายไปเกี่ยวเขาไป
ไม่แล้วแต่เขาเลย
เมื่อไปเรื่อยๆเลยไปหนองหินยกสะกดไปเรื่อยๆ โอ้ยดีใจดีใจสิได้ครับ เกี่ยวยามแลงจ้า เขาย่ายเกี่ยวยามแลงๆรถเพิ่นหัวกะว่างมาจ้า อืม มาจ้า เอาเงินยามแลงๆเนาะจ้าเนาะพอได้ใช้หนี้เพิ่นอยู่ ที่สองเมื่อคืนนี่สองไห้ฝนตกห่ำเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็เอาอีกเร่งมาเลยสองพันเลยจ้า แล้วมื้อนี้ละจ้าราคาก็ลงปื๊บปื๊บเฮาก็ต้องฟ้าวเร่งนะจ้า เป็นสองพัน นะจ้า เอาจ้า ลมบ่ได้ฝนตกก็ลมบ่ได้เมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่บ่ลมนะจ้า เห็นบ่ ลมเบิดเกี่ยวคือสิเหี่ยเนาะจ้าเนาะ ราคาบ่ดีแถมมาเฮ็ดข้าวเหี่ยอีกโอ้ยแปลงนี้ยายว่าสิเฮ็ดข้าวแนวข้าวพันธุ์เฮ็ดนาปางตอนะจ้ะ จ้ะเอาไว้รุ่นอีกตอนเพิ่นเทในรถเนาะจ้ะเนาะมื้อคืนในรถหนึ่งจ้า นกเบิ่งแหน่พี่น้องนกมันมากิน แมลงมันกินตั๊กแตนเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่ ได้ล่ะ นกน้อยนะจ้ะ นกจ้า นก เห็นบ่ กินแต่นั่นเลย